สวัสดีด้วยนะครับอยู่กับผมกุ๊ก Channel นะฮะวันนี้นะก็จะมาสอนวิธีการลงเกมที่ Tail Runner TR Lite นะครับ ก็คือตัวนี้เอง นะก็เดี๋ยวผมจะให้ไปเปิด เดี๋ยวขอรีเว็บใหม่ก่อน พอลงคลิปทีนึงนี่โอ้โห หนา ใจนะครับ ก็ ที่แล้วสอนโหลดเกมมาประกันไปนะ ก็ยังไม่ลงที นะก็ขอไปด้วยนะก็ โอเค โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา สอนลง TOTR 100นะครับ ก็คือตัวนี้เอง มันแหละนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้า ตรงนี้มัน ผมจะใช้ TR นี้ เอาไว้ ใช้ ในเว็บนี้ด้วย ซึ่งก็ ผมก็จะมาสอนโหลดกันเลยนะครับ ก็วางนวล V นะครับ แล้วก็กด Enter ไป ก็โหลดเสร็จแล้วปุ๊บนะมันเข้าไปไม่ได้ เว็บปิดนะครับ ก็กลับไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ให้คุณไปที่ ตรงไหนวะ เนี่ยตัวนี้ TR ปุ๊บแล้วก็กดของใคร Windows 7 ก็กดที่ขวานะอย่าลืมปิดแอนตี้ไวรัสด้วยนะฮะ ก็กดเข้าไปปุ๊บกดรันนะใคร Windows XP ก็กดดับเบิลคลิกไปเลย หน้าเว็บเขาจะบอกนะก็เข้าไปปุ๊บ แล้วจะมันขึ้นมา ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ มันก็เล่นไม่ได้เซิร์ฟปิดอยู่นะครับ ก็ นะนี่คือคีย์บอร์ดผมนะครับ นี่ ก็เราพิมพ์ แล้วก็ คีย์บอร์ดก็ดัง ตรงนี้เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้ที่ผมชี้ด้วย ตรงนี้เลยนี่คือเพิ่มเสียง ให้ดังกว่านี้นะครับก็วันนี้ก็ต้องขอลาก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย